รถผู้บริหารในแบรนด์โตโยต้าครับ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ประหยัดไปล้านหนึ่งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปีเต็มครับ วันนี้นะครับมาพบกับรถผู้บริหารในแบรนด์โตโยต้าครับ คันแรกเลยครับ Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ จี ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ วันนี้ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับ เช่นเคยครับ ในส่วนคันนี้ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปีเต็มครับ ลูกค้าสามารถหารได้เลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน หาร สามสิบหกงวดได้เลยครับ ไม่เสียดอกเบี้ยเลยครับ หารแล้วปุ๊บบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จบได้เลยครับการันตีศูนย์ สอง ปีเต็มครับ คันที่สองครับ Toyota Hybrid Premium ครับ สองจุดห้า Premium ป้ายแดงออกมาล้านเจ็ดครับ วันนี้ประหยัดไปครึ่งหนึ่งครับ เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับ เช่นเคยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปีเต็มครับ ซ่อมศูนย์โตโยต้าฟรี สอง ปีครับ คันที่สามครับ Toyota สองจุดศูนย์ จี ครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคา หกแสนหกหมื่นแปดพัน ครับ ประหยัดไปครึ่งหนึ่งครับ เช่นเคย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปี หรือสบายๆผ่อน เจ็ด ปีก็ สามจุดเก้าเก้า ครับ คันต่อไปครับ จะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ครับ ออกห้างมาล้านหกครับ วันนี้เหลืออยู่ ห้าแสนกว่าบาทครับ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ประหยัดไปเกินครึ่ง ประหยัดไปล้านหนึ่ง ซื้อวันนี้ประหยัดไปหนึ่งล้าน ได้ขับในแบรนด์ Toyota Camry รถผู้บริหารครับ สนใจคลิกได้เลยครับ